Corner from Spain ขอเสียงปรบมือต้อนรับอับเดลคาเรน อาเรลาโน
อ่ะมาดูกันบ้างครับมวยสายแข็งจากสเปนครับหนุ่มบาร์เซโลนาครับอับเดลคารินอาเลราโนครับ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่มาแรงที่สุดแห่งยุคอย่างสอเดชพันธ์ 26 ปีจากสเปน อับเดลคาริน อาเรลาโน นี่คือนักชกจากมุมน้ำเงินครับ มาดูมุมแดงจากประเทศไทยกันบ้างนะครับ อายุ 26 ปีเช่นเดียวกัน สูง 181 เซนติเมตรนะครับ เรื่องฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครปรบมือต้อนรับมุมแดง ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย
นักชกหนุ่มจากเมืองบางกรปากน้ำโพนครสวรรค์ครับ ก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย
Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand. นักมวยรายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
บริกรรมคาถาครับก่อนที่จะ
วันนี้จะแจ้งเกิด ใน
ขึ้นมาเปิดศึกกับ หนุ่มจากสเปน
LWC Super Champ ได้หรือเปล่า ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย
น็อกไม่น็อกนับไม่นับครับตามดูกันเลยครับกับเด็ดมวยเดือดวันนี้
อ่ะมาดูข้อมูลครับ26 ปีเท่ากันครับ181 กับ 176 ครับเป็นหนุ่มไทยครับสูงกว่าประมาณ5 เซนติเมตรครับ ประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่ก้องไกลครับแข้งเนี่ย ถือว่าอันตรายใช้ได้ครับ แต่กลายเป็นอับเดลคารินครับเตะทักทายก่อนเลยครับ
นี่ถือว่าเป็นเวทใหญ่เลยนะครับ154 ปอนด์ นี่นะครับแหมเราต้องการครับมวยเวทนี้ไปรับมวยกับนักมวยต่างชาติไปรับมือกับนักมวยต่างชาตินะครับ ดูแล้วก็อุ่นใจนะครับตอนนี้ก้องไกลดูจากสายตานี่ยังไม่เสียเปรียบในเรื่องสรีระกับอับเดลคารินอาเรลาโน่นะครับ
ดูจะลอยกว่าด้วยครับจากข้อมูลครับพอเทียบกันก็เห็นนะครับ อ่ะ ยังโอ้ตัดลำตัวสวยครับก้องไกล โอ้โหคืนหมัดเหมือนกันครับอับเดลคารินบอกผมซ้อมสอเดชพันธ์ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับขนหมัดมาแน่ครับ
ก้องไกลก็บอกว่าแหมมาจากสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทยนี่เขาเน้นเรื่องการฝึกซ้อมการฟิตซ้อมครับ ต้องแข็งต้องแกร่งต้องเกินร้อยถึงจะมาได้
และที่น่าสนใจคือสิงห์พยัคฆ์เรนแถบมวยไทยนี่อยู่ที่มาเลเซียนะครับค่ายนี้ครับ เป็นนักมวยไทยครับสิงห์พยัคฆ์ครับไปเปิดค่ายมวยอยู่ที่นู่นแหละครับเกาะบอร์เนียวครับประเทศมาเลเซียครับ
คนหนึ่งมีแข้งคนหนึ่งมีหมัดครับน่าสนใจครับคู่นี้ หมัดอยู่ที่อับเดลคาริอาเรลาโน่ครับแข้งก็ต้องแน่นอนครับเป็นของก้องไกรครับ
ถีบยันไว้ครับ ดูครับแข้งจะยาวกว่าหมัดไหม
โอ้โห
<laughs> โอ้โหเตะนี่เต็มแรงเลยครับ
วัดกันแล้วครับคาเรลาโนจะ รับแข้งของก้องไกลได้ถึงกี่ยกครับมาอีกแล้วครับสับล่างกลาง ต่อยลำตัวคืนยังไม่ถึงครับ
โอ้หวดอีกแล้วทีนี้เป็นพับในครับอ่ะเฉียวเฉียวไปหน่อยครับห้องเครื่องครับ แหมปากบอก sorry เลยครับก้องไกล
ดูที่มุมของก้องไกลนี่ก็ยังดูว่าสบายๆนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรครับไปตามแผนโอ้โหหวดเลยนะครับพับนอก หวดคืนครับ
โอ้ยทักทายแหมสบายดีไหมอับเดลคาริน
โอ้โห เมมริมฝีปากบนเลยครับ
โอ้โหตัดลำตัวดีครับอับเดลคารินต้องระวังเหมือนครับยิ้มนี่เก็บอาการนะครับก้องไกล
ต้องเกร็งท้องดีๆเอาคืนเหมือนกันครับ คนละตุบสองตุบครับยกแรก โอ้ดูแล้วทรงเดียวดูแล้วสไตล์เดียวกันแล้วครับ
โอ้ยมีอัปคัตด้วยครับ
โอ้ย
โอ้หมัดน่าสนใจครับอับเดลคาริน โอ้โหต่อยที่นี่ครับ ล่างสลับบน โอ้ก้องไกล ยังไงก้องไกล <laughs> โอ้โห
โอ้โหมาฉายช่วงปลายยกนะครับอับเดลคารินอาริราโน
โอ้ต้องกอดเลยเหมือนกันครับโอ้โดนไปหลายๆหมัดมีช็อตเหมือนกันครับ
20 วิสุดท้ายนี่แน่นอนครับอับเดลคารินนี่ระดมต่อย คือหมัดฮุกนะไม่อันตรายนะครับน่ากลัวก็อัปเปอร์คัตนะครับดูครับภาพช้า
มีเหมือนกันครับตบลำตัวมีเป่าปากเหมือนกันครับ โอ้นี่แกเอาลำตัวรับแข้งของก้องไกลเลยครับลงทุนมากครับและนี่ครับ บาทาลูกพักครับ
นี่ครับฮุกนะไม่เข้านะครับแต่ว่าอัปเปอร์คัตเนี่ยต้องระวังเลย
มันลอดกาดเข้าไปครับ
ยก2ครับต้องเริ่มสุมไฟได้เลยนะครับก้องไกลครับ ให้มาร้อนฉ่ำร้อนฉ่าสักหน่อย โอ้โหถ้าแลกหมัดนี่อับเดลคารินนี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
โอ้ โอ้พร้อมบวกครับอับเดลคารินบอกมาสิ
เริ่มเดินกดดันมากขึ้นแล้วครับก้องไกล เข้าไปโอ้โห้
โอ ย ตีหน้าขาครับ
วงในโอ้โห
โอ้ยต้องระวังครับระวังศอกด้วยครับ โอ้ดูป้ายหน้าครับ
เริ่มจะบี้ในแล้วครับก้องไกล เห็นว่าครับอยู่ระยะห่างนี่โอ้โหต้องระวังหมัดของอับเดลคารินเลยครับ เข้ามาหวดครับพับนอก โอ้โหนี่นะครับอาวุธอันตรายครับอับเดลคารินครับ
โอ้มาตัดลำตัวนี่มันมีผลนะครับโดนบ่อยๆนี่มันจุกมันเสียดได้ครับ โอ้แล้วต่างชาตินี่เขากล้าต่อยนะครับนักมวยไทยนี่ไม่ค่อยใช้กันครับ อ่ะกองไกลสับบนครับ เล่นงานขาซ้ายของอับเดลคารินนะครับ ถีบยันออกไปครับ อ่ะจิ้มลำตัวคืนบ้างครับ
โอ้เริ่มออกทีออกเยอะเลยครับโอ้โหยังไงครับโอ้โห
โอ้เริ่มมี เจอบ่อแล้วครับก้องไกล ยางจากบาร์เซโลนานี่ไม่ค่อยดีครับ
อีกครึ่งยกครับเอายังไงครับอับเดลคาริลคาเรลาโน
โอ้ย เอาจะแตกไม่แตกครับเอาตอนนี้รั่วแล้วครับรั่ว
โอ้โหระยางแต่ตอนเกือบเที่ยงคืนจะไปป่าที่ไหนครับป่าที่ไหนครับโอ้โห
เอา ย้ำเข้าไปครับอ่ะไหวไหมครับโอ้โหกรรมการต้องโบกเลยครับ
เจ็บใจตัวเองครับ
โอ้โหเนี่ยครับลูกพี่ครับสิงห์พยัคฆ์ครับ
โอ้ลูกเตะจอขานี่ถ้าเราสังเกตดูนี่เริ่มมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับแล้วก็มาได้ผลในยกที่2ไปดูภาพช้าครับ
โอ้เตะไปบริเวณข้อพับอะครับ รอยต่อครับตรงบริเวณหัวเข่าอะครับ โอ้โหเตะนี่ตัวเด้งตัวลอยเลยครับ นี่ครับก้องไกลครับ <laughs> วันนี้นี่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้โหแล้วดูขาอีกทีครับ
โอ้โห ก็ไม่ไหวนะครับเรียมเหลือทนครับ
ชัดช้าอีกทีเนี่ยครับโอ้โหเตะลอยเลยครับ โอ้กรรมการต้องยุติเลยครับ
และผู้ชนะครับแหมไม่ธรรมดาครับ ชนะไปในยกที่ 2 The winner by TKO goes to Red Corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มจากปากน้ำโพครับก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทยครับเจาะยางหนุ่มสเปนครับ Knockout ไปในยกที่2ครับ